โอ้ดารา ถ่ายคนเลี้ยงไหม
โอ้
มาจากไหนวะ
With you. They are come personally to join in sharing this gift with all the passengers, and you can feel free to pick one, the A O T Wooden Doll. สวัสดีค่ะประเทศไทยค่ะวันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะจาก เอ โอ ที นะคะเพื่อต้อนรับทุกท่านค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อต้อนรับสงกรานต์ของไทยเราค่ะหมูเด้งนะคะก็ทุกท่านน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะว่าเป็นที่เหมาะที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังทาง เอ โอ ที ก็มามอบให้กับผู้โดยสารทุกท่านเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะตุ๊กตาค่ะได้ถูกจัดวางบนสายพานรับกระเป๋านะคะสามารถหยิบได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ Dolls as a symbolic of happiness, fun, and Thai identity. And you find them at on the baggage claim carousel number.
หน้านานก็ไม่ได้ภาพนายสักที นี่แหละภาพนี้อยาก นี่ให้น้องไหมคะให้น้องด้วยโอเค Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day สวัสดีค่ะ 等一下，等一下也去领一个。来来来，我走了。
It's very special just for
มันอยู่ดีมันเข้าไปขวาง เข้าหัวครับ
ก็ในปีนี้นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในส่วนของตัวเลขล่าสุดที่เดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วง เจ็ด วันที่เป็นช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยนะครับมีปริมาณนักท่องเที่ยวทั้งสิ้นเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสามแสนคนนะครับแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณหนึ่งล้านคน ซึ่งตัวเลขตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ยังคงแสดงให้เห็นว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่สนใจประเทศไทยนะครับยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเรารวมสุวรรณภูมิกับดอนเมืองนะครับที่เป็นเมืองหลวงหลักของเราเนี่ยจะมีปริมาณนักท่องเที่ยวที่เดินทางในช่วงสงกรานต์สูงถึง สอง ล้านคนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่สนใจประเทศไทยและกรุงเทพมหานครเราเนี่ยถือว่าเป็น top destination ทีเดียวนะครับกับเทศกาลสงกรานต์ครับ
ช่วงนี้ที่ผู้โดยสารอาจจะหนาแน่นนะคะทาง เอ โอ ที มีการเตรียมการดูแลเพื่อลดความหนาแน่นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับแล้วก็ในส่วนของการเดินทางช่วงเทศกาลนะครับทาง เอ โอ ที เราก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่นะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะรองรับการเดินทางของพนักของ ทุกๆคนนะครับซึ่งปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราได้มีการสร้างดูดูแลในส่วนของจุดตรวจค้นเพิ่ม แล้วก็รวมถึงการนำเอาระบบ automatic มาใช้ ทั้งระบบ self check-in self bag drop แล้วก็ระบบ auto gate นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบต่างๆใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาได้รับความสะดวกสบายนะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองนะครับโอกาสที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการขึ้นลำดับนะครับจาก Skytrax ซึ่งปัจจุบันนี้เราอยู่ในลำดับที่ สามสิบเก้า ของโลกขึ้นมา ยี่สิบ ลำดับนะครับจากเดิมที่เราอยู่ที่ลำดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกครับอันนี้ตรงนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งย้ำนะครับของ เอ โอ ที ในการที่จะนำพาการให้บริการผู้โดยสารนะครับการให้บริการที่ดีแล้วก็การให้บริการที่ทำให้ผู้โดยสารทุกคนเกิดความประทับใจในการเดินทางมาประเทศไทยครับ
นี้ที่ทางพวกซึ่งเป็นมาสคอตสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยอะค่ะอันนี้เอามายังไงบ้างคะ
ครับก็ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักนะครับของจากพวกเราชาว เอ โอ ที นะครับเราก็ได้ร่วมกับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับนำเอาหมูเด้งนะครับมาเป็นแมสคอตในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับซึ่งน้องหมูเด้งเนี่ยก็ต้องเรียกตรงๆว่าเป็นแมสคอตที่คนรู้จักกันไปทั่วโลกนะครับเราก็เอามาทำเป็นตุ๊กตาแล้วก็ขึ้นมาจากสายพานเพื่อมาต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางในวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวอีกหลายๆ flight เนี่ยก็จะมีน้องหมูเด้งเนี่ยขึ้นมา pop up นะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้เซอร์ไพรส์กันแล้วก็เอานักท่องเอาน้องหมูเด้งไปนะครับสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความประทับใจในการเดินทางครับ
จะมีการมอบน้องเนี่ยเอ่อจนถึงวันไหนยังไงบ้างคะจำนวนเท่าไหร่
ครับก็ตลอดช่วงสงกรานต์นี้นะครับเราก็จะมี pop up เรื่อยๆทั้งหกท่าอากาศยานของเรานะครับในส่วนของน้องหมูเด้งนี้ก็จำนวนประมาณ สองพัน ตัวนะครับก็จะมีการ pop up ขึ้นมาแล้วก็มอบให้มอบความประทับใจนะครับมอบรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนในการเดินทางครับ โอเคนะครับ